นี่ค่ะวันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ครอบครัวนี้ชื่อครอบครัวอะไรเอ่ย
สุวรรณค่ะ
ค่ะ ได้มีบุญร่วมกันนะคะ ได้มาปลูกดอกทองอุไรค่ะ ขอให้ครอบครัวท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
น่ารักจังเลย
ค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ต้อนรับปีใหม่นี้ นี่ค่ะ ครอบครัวของท่าน ร่วมแรงร่วมใจปลูกต้นทองอุไรด้วยกันค่ะ นี่คุณน้องน่ารักมาก ปลูกฝังไว้ตั้งแต่เด็กๆค่ะ โตขึ้นมาจะได้เป็นพลเมืองดีของเราค่ะ เห็นไหมน่ารักจังเลย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ นี่น่ารักทั้งครอบครัวเลยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีแต่คำว่าโชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ หลุมนะคะ เหนื่อยไหมคะ ค่ะ
คุณ
ไม่เหนื่อย
คุณแห้งตื่นเลยบ่มีบุญนี่เลยวะ
<laughs> ค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ ค่ะ มีแต่ความสุขล้วนๆ
จ้าโชคดีใช่ปีใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ละคนน้อยเด้
คุณน้อยไปช่วยคุณยายปลูกอีกหลุมนั้นค่ะ นี่ค่ะ ลานเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ค่ะ โชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน ทุกคน
จ้าจ้า
เทิน
จ้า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 
พิมพ์มา พิมพ์
อ่าค่ะ
คนหดเอาเนาะบัดนี้
ต้นที่ ค่ะ เดี๋ยวมีคนมารดค่ะ
พิมพ์มาทางนี้
ค่ะ
น้องเปียมทำเอาน้องมาเนี่ยน้องมาถ่ายรูป
ไม่เป็นไรค่ะ ภาพจับได้ทุกท่านเลย ทุกทั้งน้องด้วย ทั้งคุณแม่คุณพ่อด้วยค่ะ
กันหน้า
พิมพ์ไปลงมา
คุณกวาดลงไป ไปอ้าวช่วยกันปลูก
ปลูกเลยค่ะ ปลูกเลยค่ะ ทองอุไรร่ำรวยเงินทองค่ะ ค่ะ โอเค โอเค นี่ค่ะ
เบิ่งมันออกดอกมันก็
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เออเฮ็ดนี่คือเขายังเกิดออกเข้าไป แล้วไอ้ผง
โอ้ยแห่งไรเนี่ย
ดินพวกเนี้ยขอบมันเนี่ยเข้าไป
อ๋อ
ขอบมันอืม
ค่ะ โอเค
อืม อืมเฮ็ดเราดินเข้าไปพูนทั้งในไว้เนี่ยให้มันจะให้มาเพื่อรอลุ่มนี่ปัดกวดมูนี่เขา เพื่อข้างนอกนี่ปัดเขา มันจังบ่เละเนี่ยมัน
ทุจ้า ทุจ้า ค่ะ
เอาบุญไปหน่อยเนาะ
ค่ะ
ปลาหลายวัดเรา
อืม เกียร์ผมลง
ไปไป